สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งนะครับณเวลานี้นะครับเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านของหลาน้อยติดหนึ่งมาแรงเรียบร้อยแล้วนะครับผมเฮ็ดคลิปนี้เวลาบ่ายสามกว่าๆนะครับผ่านไปหกชั่วโมงยอดวิวตอนนี้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะครับนี่เป็นเพียงหน้าบ้านของ YouTube นะครับถ้าหลังบ้าน YouTube ยอดวิวขึ้นจังซี่นะครับมันสิไปเป็นหนึ่งเท่าหรือสองเท่านะครับ น่าสิไปที่หกเจ็ดแสนแล้วนะครับมาลุ้นซอยกันนะครับพี่น้องว่าหนึ่งวันสิได้จักล้านวิวนะครับซุมื้อนี้ศิลปินจากค่ายดังๆยังบ่ได้เลยนะครับมื้อหนึ่งหนึ่งล้านวิวนะครับมันหายากมากนะครับซุมื้อนี้ก็เห็นเพียงผู้เดียวนะครับที่สิหายอดวิวได้นะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงคนเดียวนะครับเอาพี่น้องมาลุ้นซอยกันนะครับว่าเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านหนึ่งวันสิได้จักล้านวิวนะครับ
นางฟ้าสิพายาว